สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่าน ร้านสะพานบุญริมถนนรามอินทราติดรถไฟฟ้าสายสีชมพู วันนี้มาถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำสินค้าให้ลูกค้าดูนะคะ เป็นสินค้าพานพุ่มเงินพุ่มทองแบบเรียบเลยนะคะ ไม่ประดับอะไรเลยค่ะ อันนี้จะเรียกว่าเป็นทรงธรรมดาทรงหยดน้ำนะคะ เบอร์ที่หยิบมาให้ดูวันนี้ที่ปักหัวยอดคือเบอร์ 9 นิ้วนะคะ แล้วก็มีเบอร์ 8 นิ้วและ 7 นิ้วถ่ายเพิ่มเติมให้ดูด้วยนะคะ รายละเอียดสินค้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นพานพลาสติกสีเงินสีทองคู่กันค่ะ ขายเป็นคู่นะคะ เราสามารถเอาพวงมาลัยสวยๆ หรือว่าพวกช่อดอกแก้วมาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวตัดภาพมาให้ดูนะคะ เมื่อคล้องไปแล้วก็จะเป็นรูปแบบที่สวยงามขึ้นค่ะ มีหลายขนาดให้ลูกค้าเลือกนะคะ เช่นเบอร์ 6 7 8 9 นะคะ ควรสั่งล่วงหน้านะคะ ของมีเป็นช่วงๆขาดเป็นช่วงๆค่ะ เดี๋ยวพามาดูอีกรุ่นหนึ่งที่ใกล้เคียงกันกับรุ่นนี้นะคะ อันนี้มันจะเรียกว่าเป็นเหมือนรุ่นโฟมหยดน้ำ แต่อีกรุ่นหนึ่งจะเรียกว่ารุ่นข้าวบินนะคะ ซึ่งข้าวบินเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายเทียบให้ดูค่ะ มาดูรุ่นข้าวบินด้านซ้ายนะคะ รุ่นพานพุ่มธรรมดาแบบโฟมหยดน้ำรุ่นทางขวาค่ะ 9 นิ้วทั้งคู่นะคะ แต่เทียบให้ดูรุ่นข้าวบินจะดูผอมเพรียวกว่านะคะ ราคาก็ไม่เท่ากันนะคะ เป็นงานคนละช่างค่ะ หัวยอดของข้าวบินจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นพานพลาสติกเหมือนกันทั้งคู่นะคะ ส่วนหัวยอดของพานพุ่มธรรมดาจะหัวโตกว่าค่ะ โดยรวมแล้วมองไกลๆรุ่นพานพุ่มธรรมดาจะโตกว่ารุ่นข้าวบินนะคะ บางครั้งช่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงแบบหรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็จะต้องตามช่างเขานะคะ เราถ่ายให้ดูเป็นแนวคร่าวๆเบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะ มาดูขนาดข้าวบินกันนะคะ เบอร์ 9 นิ้วนะคะ ตัวพุ่มโฟมก็ประมาณ 9 นิ้วนะคะ ตัวพานก็โดยประมาณ 7 นิ้วนะคะ ความสูงของตัวยอดที่ปักนะคะ โดยประมาณ 7 นิ้วนะคะ ความสูงของพานถึงตัวพุ่มนะคะ อยู่ที่ประมาณ 19 นิ้วนะคะ 19 บวกกับตัวยอด 7 นิ้วนะคะ ก็ประมาณ 25-26 นิ้วประมาณนี้นะคะ เวลาส่งต่างจังหวัดเราจะแยกหัวยอดไปลูกค้าก็เสียบขึ้นไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ วิธีเสียบหัวยอดพานพุ่มผ้าทุกแบบนะคะ เหมือนกันนะคะตรงกลางช่างเขาปิดมาต้องแหวก
วิธีปักนะคะแหวกดูก่อนค่ะตรงนี้จะมีโฟมเนาะ
แบบนี้นะคะ แล้วก็เล็งเข้าไปนะคะ แล้วก็ปักไปได้เลย ปักให้ตรงๆนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าสามารถดูราคาที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ สะกดตามนี้นะคะ www.saphanboon109.com ค่ะ แต่ถ้าหาอะไรไม่เจอก็ทักกันที่ LINE นะคะ LINE แอดร้านสะกดตามนี้นะคะ a@ ค่ะ @saphanboon109 ค่ะ สินค้าที่ร้านมีหลายแบบเลยนะคะ นอกจากพานพุ่มเงินทองแบบนี้ก็ยังมีพานพุ่มเงินทองอีกหลายๆแบบนะคะ รวมไปถึงพานพุ่มประจำพระองค์ต่างๆนะคะ แล้วก็พานพุ่มมุกก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือทักมาสอบถามกันได้นะคะ ร้านสะพานบุญของเราเปิดจันทร์ถึงเสาร์ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ ปิดท้ายกันด้วยภาพสวยๆจากพานพุ่มต่างๆของที่ร้านนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆสวยๆน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายมาฝากเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้กันอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดหัวใจกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ